สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูยำหูหมูครับ น้ำยำแซ่บๆนะครับ หูหมูกรุบๆบอกเลยว่าอร่อยมากๆครับเพื่อนๆและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ ถึงตัวเราจะมาเที่ยวต่างประเทศนะครับ แต่ว่าเราก็ยังสามารถทำเมนูแซ่บๆกันได้นะครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นพริกนะครับ พริกญี่ปุ่นก็เผ็ดดีมากๆเลยนะครับ ตามด้วยมะเขือเทศแล้วก็หอมใหญ่นะครับ ความเปรี้ยวเราก็จะได้จาก มะนาวนะครับ ก็ใช้อยู่ที่1ลูกนะครับ แล้วก็ผักนะครับก็จะเป็นขึ้นช่ายนะฮะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นหูหมูครับ ก็ซื้อมาเป็นแพ็คแบบนี้ครับเพื่อนๆและที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็จะพกน้ำปลาขวดจิ๋วมาด้วยจากเมืองไทยนะครับเพื่อนๆ โอเค เราไปเริ่มลงมือทำกันได้เลย เราก็จะมาหั่นในส่วนของ ขึ้นช่ายกันก่อนครับ หั่นขึ้นช่ายไว้ แล้วก็ตามด้วยมะเขือครับ มะเขือผมใช้อยู่ที่5ลูกนะครับ เราก็หั่นเป็น1/4ได้เลย นี่ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นหอมหัวใหญ่เนาะ หอมหัวใหญ่ก็จะเป็นหัวใหญ่ๆเลยนะครับ เพื่อนๆเราก็ใช้อยู่ที่ครึ่งลูก นะครับ พริกเนี่ยก็จะใช้เป็นการหั่นซอยแบบ ละเอียดละเอียดนะครับ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นไม่มีครกเนาะเราก็จะใช้เป็นการหั่นเอานะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากทำเมนูยำๆตำๆนะครับ ก็ใช้เป็นเมนูใช้วิธีการสับแบบนี้ได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำน้ำยำกันต่อเลยครับ ก็ใส่พริกลงไปนะครับ ผมก็จะเติมน้ำต้มสุกจากกาที่โรงแรมนะครับ ใส่ลงไป1ทัพพีนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายผมก็จะพกมาด้วย ใส่ไปสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ตามด้วย มะนาวนะครับ แล้วก็น้ำปลา เพื่อนๆก็ปรุงไปชิมไปนะครับ เอาความแซ่บตามความชอบของเราได้เลย พริกสีเขียวเนี่ยบอกเลยว่าเผ็ดมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆ เผ็ดสะใจดีมากๆเลยนะฮะ ก็ปรุงรสชาติได้รสชาติที่เราโอเคแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาลวกในส่วนของหูหมูนะครับ พอน้ำเริ่มร้อนแล้วก็ใส่เป็นหูหมูลงไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดกลับขึ้นมาก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ หูหมูก็ ไม่ต้องลวกนานมากนะครับเพื่อนๆ รอน้ำเดือดกลับขึ้นมาแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ จากนั้นก็ปิดเตาไฟฟ้าได้เลยครับ แล้วก็ เทใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำครับ จากนั้นนะครับก็ เอาหูหมูที่เราลวกนะครับ ใส่ลงไปในน้ำยำได้เลยครับ คลุกเคล้าได้เลยนะครับ แล้วก็ลองชิมดู ถ้าขาดเหลือเพิ่มเติมอะไรก็เติมลงไปได้เลยนะครับ พอได้รสชาติที่โอเคทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่เครื่องที่เราหั่นไว้นะครับ ก็มีมะเขือเทศนะครับ แล้วก็ขึ้นฉ่ายนะฮะใส่ลงไปคลุกเคล้านะครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่เนาะนะครับ คลุกเคล้าจนเข้าที่แล้วก็ลงตัวเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนู ยำหูหมูนะครับทำได้ง่ายๆ แล้วก็แซ่บมากๆด้วยนะครับเพื่อนๆ จะอยู่ไทยหรืออยู่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ